สำหรับในรอบนี้รอบชิงถ้วยรางวัลครับ จะมีน้อง Na-Nine น้องเนโต้ น้องปัญญา น้องหมอก น้องมะพร้าว น้องเปเปอร์ น้องชิค และน้องปุ่น คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready เล็งไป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 ชิงโค้งครับแล้วเป็นปัญญาแล้วครูตีโค้งไปแล้วนายขึ้นไปแซงได้ครับขึ้นไปก่อนครับในรอบนี้ครับจะมีน้องแล้วล่วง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 ไปกันต่อครับรอบชิงถ้วยรางวัลนะมีแต่เดือดๆทั้งนั้นเลยขึ้นมาครับน้องNa-Nine น้องเนโต้น้องปัญญาน้องหมอกน้องมะพร้าวน้องเปเปอร์น้องทิ้งและน้องปุณเล็งขึ้นมาเล็งขึ้นมาไปสร้างตำนานกันตำนานของตัวเองจะเป็นของใครครับน้องมะพร้าวน้องปุณน้องหมอกน้องปัญญาน้องทิ้งน้องเนโต้น้องNa-Nine น้องเปเปอร์จังหวัดไหนทีมไหนค่ายไหนจะมาสร้างแชมป์แล้วตอนนี้ยังเป็นน้องบอกนะ แม่รอบแรกนี้มันอึดอัด อัดอัน ยังไม่ได้แชมป์แล้วตอนนี้ฮะ อันดับที่หนึ่ง ขอทวงบัลลังก์แชมป์คืน เป็นใครไปไม่ได้วิ่งขึ้นมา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 และอันดับที่หนึ่งเข้าเส้นชัยน้องบอกแชมเปี้ยน แม่รอบแรกมันอึดอัดนะ มันยังไม่ได้แชมป์มาเอาแชมป์รอบนี้นะฮะน้องหมอกนะสุดยอด อันดับที่สองน้องปุณ อันดับที่สามมะพร้าว อันดับที่สี่เนโต้ อันดับที่ห้าNa-Nine 5 Na-Nine 6ปัญญา น้องทีกอันดับที่7นะลูก แล้วก็8เป็นน้องเปปเปอร์นะครับเอาปรบมือ โอ้โหรุ่นนี้เดือดมาก พี่ทวนอีกทีหนึ่งเป็นน้อง